ทุกคนเราอยู่ที่สุพรรณจ้ะตรงนี้จะเป็นหน้าโรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรีเราเจอร้านกาแฟ coffee น่ารักน่ารักนะฮะเป็น DeDecoffee เดี๋ยวไปถ่ายหน้าร้านนะครับทุกคนเดี๋ยวถ่ายในในข้างในเย็นฉ่ำเลยทุกคน นี่จ้าอุ้ยมีรูปในหลวงด้วยอันนี้แหละที่เราประทับใจดูสิ เขาสอนว่า แสดงว่าร้านนี้เป็นมงคลนะเนี่ยเป็นมงคลสำหรับคนที่มาซื้อแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของนี่จ้ะทุกคน ร้าน DeDecoffee เปิดแปดโมงถึงหกโมงทุกคนทางนี้ไปวัดป่าเลไลเขาบอกว่าสองกิโลทุกคน นี่บรรยากาศร้านอ๋อนี่โครงการอ๋อเป็นร้านในส่วนหนึ่งของโครงการส่วนพระองค์และโครงการในพระราชดำริด้วยทุกคน มีวัดโพคลานเขาบอกว่าเป็นแหล่งประวัติศาสตร์นะฮะ ใครจะมาทางนี้ก็แวะไปได้นะวัดโพคลานโรงเรียนอนุบาลแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโครงการส่วนพระองค์ใน พระราชดำริจำหน่ายสินค้าจากโครงการหลวงทุกคนว้าวตอนแรกเราไม่รู้นะเนี่ยเรานึกว่าเป็นคนละร้านกันที่ไหนได้มิน่าล่ะถึงได้มีแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่าต้องโทรมา ว่าเปิดร้านยังไงอย่างเงี้ยนะฮะจะได้ถ่ายมาฝากเผื่อทุกคนจะแวะมาแถวนี้ แวะมาแถวนี้มากินอาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เมล็ดกาแฟจากโครงการหลวงกาแฟสดลูกนะฮะดูร้านน่ารักมากเลยเดินไปตรงนี้ก็จะไปโรงแรมสมมติเจอหอนาฬิกา บรรหารแจ่มใสเลี้ยวขวาก็จะเป็นโรงแรมวาสิทถีทุกคนโรงแรมลอฟ ลอฟเรสซิเดนต์จะอยู่ตรงนั้นเดินไม่ไกลนะแต่เมื่อกี้ก่อนจะถึงร้านกาแฟตรงนี้ที่เรายืนอยู่เราเจอบ้านเก่ามีหมาบางแก้วน่ารักมากทุกคน น่ารักจริงๆทุกคนนะฮะนี่คือทางไปวัดป่าเลไลนะทุกคนข้ามสะพานแม่น้ำท่าจีนตรงเนี้ย นะฮะทุกคน เราเข้ามาในร้านนะฮะทุกคนจ๋า อุ้ยเราประทับใจมากเลยมีรูปในหลวงด้วยทุกคน อ๋อมีรูปในหลวงนี่ตรงนี้เราประทับใจเราไม่เห็นนะเมื่อกี้จริงๆอ๋อนี่เป็นร้านโครงการเดียวกันเหรอฮะ
ร้านเดียวกันค่ะ
ผมนึกว่าอ๋อ ผมก็เอ๊ะทำไมอยู่ติดกันงงมากนึกว่าคนละร้านกันเราไม่น่าเราพอเรามาเห็นตรงนี้แล้วเรารู้เลยเข้าใจเลย นะครับเมนูทุกคนเผื่อแวะมาแถวนี้ไปวัดป่าเลไล สองกิโลเหรอครับคุณพี่
ค่ะ ประมาณ
ประมาณเนี่ยค่ะมีเมนูน่ารักมากเลย นะมีขนม จากโครงการหลวงนะฮะ ทุกคน นี่จ้ะ มาดูตรงนี้อีกรอบหนึ่ง กาแฟอาราบิก้านะฮะ จากพระราชดำริของพระองค์ นะ เดี๋ยวเราอ่านตรงนี้ดีกว่าวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินถึงยอดดอยสูงคือวันที่ทุกข์ของชาวไทยภูเขาได้ถูกบรรเทา เกษตรกรปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดทรงเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทไปเป็นชั่วโมงรูปนี้เลยใช่ไหมพี่จ๋า
ใช่ค่ะ
ว้าว อ๋อเราเห็นคุ้นตารูปนี้นะทุกคน เดินทางด้วยพระบาทเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อทอดพระเนตรต้นกาแฟเพียง สองถึงสาม ต้น ที่หนองหล่มบ้านหลวงจอมทอง อ๋อพระองค์ทรงเห็นว่าเม็ดกาแฟมีความสมบูรณ์ดีและปลูกในพื้นที่ได้จึงทรงรับสั่งพระราชทานแนวคิดให้ส่งเสริมและปลูกหันมาปลูกกาแฟแทนการ ดำรงชีพด้วยการถางป่าปลูกฝิ่นก็เลยมีทุกวันนี้จ้ะเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากโครงการหลวงนะฮะ DeDecoffee นะฮะ ตรงข้ามกับโรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรีทุกคน ขอบคุณครับนี่จ้ะเมนูนะฮะ นี่จ้ะทุกคน นี่ โอ้ยโชคดีมากเลยเข้ามาเพราะว่าตอนแรกก็เอ๊ะเอะใจว่าจะแวะแวะไม่แวะอะไรเงี้ยถือว่าเนี่ยพอมาเห็นอย่างนี้เราอ๋อมิน่าล่ะเพราะเรารู้สึกเรา ผมรักในหลวงรักสถาบันมากเคยไปกินไปรีวิวเอ่อเย็นตาโฟป้าแตนที่ลำปาง เป็นภาพวาดของคนในร้านลูกๆอ่ะ เป็นวาดในหลวงเต็มแล้วมาติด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 หรือร้านอร่อยบาทเดียวที่ลำปางของคนแน่นร้านได้ยินกิตติศัพท์ไหมมีรูปในหลวงเต็มเราจะเห็นว่าร้านที่ที่มีรูปในหลวงเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นร้านที่เป็นมงคลกับคนขายแล้วก็คนที่มากินมากเราเรามีสัมผัสเรารู้สึกอ่ะไม่รู้ใครจะว่าไงแต่ผมรู้สึกมากว่าเนี่ยเลยนึกถึงว่ามิน่าเราทำไมเราถึงได้มีโอกาสเข้ามาเมื่อกี้ก็แบบไม่เอาดีกว่า
อ่า อ่าอ่าค่ะ
จะเอาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเพราะเพราะจะไปวัดป่าเลไลก็เลยแบบแดดมันยังแรงอยู่ก็เลยแบบ
ค่ะ แล้วแล้วจอดจอดรถไว้ที่ไหนอะคะ
ผมเดินมาผมมารถไฟแล้วก็มารถตู้ประมาณเวลาเดินทางเพราะขับรถไม่เป็น
อ๋อ
ก็จะเดินอาจเป็นนักเดินทางไงฮะเดินได้ก็จะเดินแต่เมื่อกี้เจอตรงเนี้ย
ค่ะ
ที่หมาหมาแก้วเยอะๆอ่ะหมาก็น่ารักมากเลยอ่ะรู้จักกันไหมฮะกับบ้านนั้นเขาเป็นบ้านเก่า
ค่ะ อ๋อก็ก็รู้ค่ะรู้รู้
เขาบอกว่าเขาจะเปิดเป็นคาเฟ่กาแฟเล็กๆอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะฮะ
เขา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 เคยเปิดแล้วเขาก็เลิกไปแล้วเลิกไปนานแล้ว
อืมเมื่อกี้ก็บอกว่าช่วยมาถ่ายบ้านเขาหน่อยบ้านเขาแบบว่าสวยนะหายาวดูยากผมก็เลยเออได้มีโอกาสได้ได้ได้คอนเทนต์มาฝากเอ่อเนี่ยเพื่อนๆที่อยู่ใน
ค่ะ
ติดตามเราอยู่อย่างเงี้ยพันกว่าคนแล้วก็ดีใจได้
ค่ะ ค่ะ
เออเนี่ยมีอะไรดีๆที่ไหนดีร้านไหนดีกาแฟดี โรงแรมดีแล้วก็มาฝากบอกต่อกันอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยโรงแรม
ค่ะค่ะ
วาสิทธีอ่ะ เขาก็ เนี่ยบริการดีมากอย่างเงี้ยก็จะพักที่นี่สองคืนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับกรุงเทพเพราะมีสอนสดที่กรุงเทพวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อ ค่ะ โอ
ก็เลย้ วันไหนช่วงไหนว่างมาเราก็จะมาเงี้ยออนไลน์แถวๆต่างจังหวัดมาอยุธยาก็เลยแวะมานี่
ค่ะ
ขอบคุณพี่มากนะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราเดินไปจากตรงนี้เราก็จะเดินไปโรงแรมเอ่อวาสิทถีทุกคนนี่ไงน้ำนะฮะอุ๊ยน่ารักจังเลยลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ นะฮะนี่โครงการหลวงส่วนพระองค์อะทุกคนจ้ะอ๋อเราเพิ่งรู้ว่ากาแฟอาราบิก้า นะฮะที่พระองค์ในหลวงเนี่ยเดินไปโอ้เดินเท้าเลยเนาะแล้วก็ไปไปไปเยี่ยมชมราษฎรที่ตอนนั้นได้เปลี่ยนปะโครงการอ่าเป็นโครงการหลวงเป็นสวนกาแฟจากไร่ฝิ่นประมาณอย่างเงี้ยอยากทำไร่เลื่อนลอยเราก็ได้อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ยนะฮะแล้วเราได้กินแต่นี้เป็นชาจ้ะทุกคนเราไม่ได้ขอกาแฟแต่เป็นขอชา นะขอชิมชานะฮะ นะทุกคนเดี๋ยวเราเดินกลับจ้ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวลงคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมติดตามเห็นไหมมีแต่สิ่งดีๆมาให้นะฮะทุกคน นะฮะเนี่ยฮะโรงเรียนอนุบาลจะมีร้าน DeDecoffee นั่นในหอนาฬิกาแล้วก็เลี้ยวขวาไปก็เป็นโรงแรมวาสิทธิเป็นบขส อุ้ยบขสไม่ไกลจากหอนาฬิกาแล้วก็เออโรงแรมวาสิทธิเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับ เออบขสเลยทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินชมเมืองกันนะคลิปนี้เราโพสต์ก่อนเนาะเดี๋ยวเมมเต็มอีกแล้วทุกคน